โดนกดดันอย่างหนักครับ เรามาดูว่ามังกรตัวนี้จะได้ไปหรือไม่ จะได้ไปต่อหรือไม่ครับ เรียบร้อยครับ เอาไงครับ พยายามยื้ออยู่เขาโดดมาแล้ว อาริต้าโดดมา แปลงร่างโดนผลักออก ผมแปลงมังกรอยู่ สู้กับวัว มังกรสู้กับวัว เอาแล้วครับโดนลาดไปครับ แล้วเราเรียบก็นอน เรียบร้อย นอนไปแล้ว
倒されました。敵を倒しました。
ครับต่อครับ หลังจากเมื่อกี้ที่โดนถล่มไปครับ ดูครับสกอร์ kill นำเกือบสองเท่าครับผม เกมมันเสียเปรียบอยู่ครับ ก็กำลังโดนอีกฝั่งไล่ฆ่าอยู่อย่างเมามันครับ แต่ว่าทีมเราจะต้องมีความเชื่อมั่นครับ ผมเองก็ต้องเป็นมังกรซ่อนกลิ่นครับ พยายามยื้อ พยายามเชื่อไว้ ตอนนี้กำลังศึกกำลังถมมาที่บารอนครับ เอาแล้วครับทีมเราได้บารอนแล้ว ยังไงยังไงศัตรูว่ายังไงศัตรูกำลังหลอยเพื่อนเราจะตายครับ ผมก็บินถลาเข้าไปครับ ถลาไปสุดชีวิต ช่วย carry ครับบังเขาบังเขาไว้หลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอลหนีเป็นแย่นะครับหลบแบบดิจิตอลทุกคนทุกคนรอดไหมทุกคนรอดครับ เอาละครับคลาสสิกไม่ยอมคลาสสิกเป็นเบอร์หนึ่งของฟังครับเอาลนสวนเข้าไปครับผมอ๋อ เป็นมุมมองกันหน้าครับ มังกรอย่างผมก็ต้องคุ้มครองทุกคนครับผมมาที่หลังจะดังกว่านะครับผม เอาแล้วครับ ตอนนี้เราได้เปรียบบารอนแล้ว ฉะนั้นเราจะต้องเรียบตัวกลับ เอ้าทีโม่ยังไงทีโม่ทีโม่ยังดื้อครับทีโม่ยังดื้อยังดื้อไล่ไปพ่นไฟไล่ไปเอาแล้วครับ ตอนนี้เราแบ่งกันดันสามทางครับ ต้องรีบจบครับ เพราะว่าสกอร์เขานำเหลือเกินครับ แล้วอย่างแจ็คผมนี่ให้ดูโชว์ให้ดูเลยครับ ผมแจ็คผมนี่ ครับผม เอ้านี่ครับแจ็คผมแจกไปสิบกว่าตัวครับตายศูนย์ค่าศูนย์ครับ ตายไปแล้วถล่มทลายครับผม ตายไปพอสมควรเลยครับ ตายไปสิบห้าแล้วครับค่าศูนย์ครับ เอาแล้วครับ เราบุกครับบุกสามทางครับ เราจะได้บาลอน เกมมันพลิกตรงนี้นะครับผม ผมทำไงครับ มังกรไล่ลำมังกรตีป้อม มังกรตีป้อม ตีอย่างเดียวครับ ตีอย่างเดียว กดกากอยตี ตีตีกูจะตี กูจะตีเรียบร้อย โอ้โห โกงความตายชนะมาได้ครับผม ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูครับ โอ้โห แบบนี้แบบว่าโดนกดทั้งเกมครับผม โหดมาก